เราจะแตก 40 นะคะ ให้กลายเป็น 20 คูณ 2 ค่ะ แล้วมียกกำลังเป็นตัวเดิมนะคะ ก็คือ 40 ส่วน 100 เนี่ยจะแตกเป็น 20 คูณ 5 ค่ะ แล้วก็ยกกำลัง 20 เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ชี้กำลังที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็กระจายเข้าในเข้าในนะคะ มันจะกลายเป็น 20 ยกกำลัง 40 คูณอยู่กับ 2 ยกกำลัง 40 ค่ะ ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ กลายเป็น 20 ยกกำลัง 20 แล้วก็คูณกับ 5 ยกกำลัง 20 ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ดูคู่นี้ค่ะ คู่นี้นะคะ เห็นไหมคะว่าฐานเหมือนกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกันค่ะ 40 เนี่ยลบกับ 20 นะคะ มันก็เลยเหลือแค่ 20 ยกกำลัง 20 ค่ะ แล้วตัวอื่นก็ยังเขียนเหมือนเดิมก่อนนะคะ ด้านล่างมี 5 ยกกำลัง 20 ค่ะ คราวนี้ให้มาสังเกตคู่นี้ค่ะ สังเกตว่าชี้กำลังของเขาเท่ากันนะคะ แบบนี้เนี่ยเราจะสามารถเอามันมาเขียนด้วยกันได้ค่ะ ขอทำต่อทางนี้แล้วกันนะคะ เราจะเขียนได้ว่า 20 ส่วน 5 แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ยกกำลัง 20 แล้วก็จะมีคูณ 2 กำลัง 40 ตัวเดิมของเราอยู่นี้ แล้ว 2 ตัวนี้นะคะ มันก็เลยตัดกันได้เลยค่ะ 5 1 5 5 4 20 กลายเป็น 4 ยกกำลัง 20 แล้วคูณอยู่กับ 2 ยกกำลัง 40 ค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนตัวเลข 4 นี้นะคะ ให้กลายเป็น 2 ยกกำลัง 2 ค่ะ แล้วเขาก็จะมียกกำลังซ้อน 20 อย่างนี้นะคะ ตัวหลังนี้คือตัวเดิม ตัวนี้นะคะ ยกกำลังซ้อนให้เรามาคูณกันได้เลย จะกลายเป็น 2 กำลัง 40 คูณ 2 กำลัง 40 ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้คำตอบเป็น 2 กำลัง 80 ค่ะ